บาลาด้า ร้านบาลาด้า ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้กับสะพาน พระรามสิบ วันที่ห้า ตุลาคมสองห้าหกแปด มาซะมืดเลย มาถึงร้านหกโมงครึ่งอ่ะ ที่ลูกค้าเต็มร้านเลย นี่ มืดแล้วกลับกันแล้วบ้างแล้ว อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ฝั่งนู้นก็มี นู่นอีกฝั่งหนึ่ง ร้านเดียวกันป่ะเนี่ย ฮะน้องร้านเดียวกันเหรอ อ๋อข้างในก็เยอะ อ๋อร้านเดียวกัน ห้องแอร์ด้วย ไหนลิฟต์ <laughs> อันไหนลิฟต์ เฮ้ยยังไม่เจอลิฟต์เลย ไหนว่าลิฟต์ เขาบอกมีลิฟต์ด้วย นี่ดูบันไดนี่ ไม้ไผ่หมดเลยนะ นี่ดูนี่ยังสวยเลย ข้างในเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆไฟอ่ะเห็นไหมเปลี่ยนสีละ มีริมระเบียงริมน้ำด้วย อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา อ๋อนี่ไงลิฟต์ ใช่เหรอวะ ลิฟต์อาหารไม่ใช่เหรอ ลิฟต์ลิฟต์มันทุกคนอยู่ไหน อันนี้เหรอ อันนี้ลิฟต์ทุกคน
ใช่เมื่อกี้น้องเขาก็ชี้มา
มีมีอันเดียวนี่เหรอ เขาบอกให้มันขึ้นลิฟต์เขาบอกสวย
ประตูยังปิดไม่สนิท
สวยตรงไหน
ประตูยังปิดไม่สนิท กรุณาตรวจสอบการปิดประตูอีกครั้ง
ฮะ สวยตรงไหน
ไอ้มันเป็นลิฟต์แก้วไง
ไปไปเลยพ่อ
ให้พนักงานขึ้นเปล่า
ดึงอะไรก็บอกให้ดึงอะไร
กด นี่ให้กดนี่
ลิฟต์กำลังไปชั้นอยู่
ไงมันเป็นลิฟต์แก้วเขาก็ว่าสวยอะสิ ไม่ใช่ลิฟต์ชุด
นิดเดียวเอง <laughs> ชั้นเดียว
ชั้นเดียว
โดดลงบันไดสวยกว่า โน่นดูบันไดโน่นดูบันไดโน่น
พ่อลงดีมาถูกเลยครับ
อย่าเปรียบเทียบ
เนี่ยออกด้านนี้
อ้าว
สวยคนละแบบ
ใช่เหรอ
หักไป
หักละ
ไม่ได้
นี่
ได้
ได้นี่ไง
เขามี
สวัสดีค่ะ
อะไร
โอ้ยจะรัดที่
จะออกไง
เขามีพนักงานเปิด
โวยวาย
พื้นมันไม่เรียบโว้ย
โวยวายอะไรก็ไม่รู้
ลาบาด้า
นัดไหนนะลงบันไดเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เดินมองทางไม่ล้มไปหรอก
สนามหญ้า ลาบาด้า เฮ้ยบาลาด้า สะพานพระรามสิบเว้ย สะพานทศมะ ทศมะอะไรวะทศ ทศมะราชันเนี่ย